ได้เงินไป สามสิบห้า ล้าน อันนี้คือประเด็น ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือ อ่า ตรงนี้ไม่มีปัญหาเราก็ไม่วิจัย เราเข้าไปศึกษาตรงนี้ว่าไอ้บ่องาม เอ่อ ตรงนี้ก็ศึกษาเหมือนกัน ว่าเหมืองแถวเนี้ยนะครับ ควรจะทำต่อไหมนะครับ แล้วก็ให้ดูพื้นที่ใหญ่ มีใครอยากถามอะไรขั้นนี้ไหม อ่า จะได้รู้ที่มาที่ไปนะ ส่วนปัญหาสุขภาพก็ที่มีปัญหาคือที่ ที่ ที่เขาฟ้องกันนะ คือตรงนี้ อ่า ทีนี้ลองดูรูปต่อไปนะครับ ไอ้นี่คือการวัดเขาเรียกว่า contamination คือสิ่งที่นักธรณีวิทยาหรือสาธารณสุขเข้าไปทำเนี่ย ก็คือว่าเอาดินมาดูนะ คือแถวเนี้ยทองผาภูมิเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เนี่ยรูปเดียวกัน แต่อันเนี้ยเป็นการลงสีเนี่ยทองผาภูมิทั้งหมดเลย ไอ้นี่ ไอ้นี่เคมโก้นะ ข้างบนอะไรนะ สองท่อ เห็นไหม ตรงไหนมีเหมือง ตรงนั้นจะเขียวปัดเลย เพราะว่าตะกั่วมันเยอะ อันนี้ก็อะไรวะ
บ่อใหญ่
บ่อใหญ่ อ่า อันนี้บ่องาม โอเค แล้วมันยังมีตรงนี้อีก ตรงนี้ไม่มีเหมืองก็เขียวปัดเหมือนกันนะครับ อ่า คำถามก็คือว่า แล้วมันยังไงกันเนี่ย ก็คือทั้งทองผาภูมิเนี่ย มันเป็นพื้นที่ตะกั่วนะ แล้วก็มีการทำเหมืองมาเป็นร้อยปีแล้ว สมัยก่อนเขาไม่ได้ขุดตะกั่ว เพราะตะกั่วไม่มีค่า สมัยก่อนก็ขุดเงินนะครับ พอ พอขุดเงินเอาเงินไปเจอตะกั่วก็ทิ้งไว้แถวนั้น ตะกั่วที่ลอยอยู่ตามหน้าดินที่เป็นเศษ เศษแร่จากสมัยก่อนเขาก็เรียกตะกรันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนอินเดียนะ เมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีก็จะเข้ามาในนี้ เก็บตะกรันไปขายเท่าที่เก็บได้ พออินเดียเก็บไปหมดปั๊บ เหมืองก็มาเขาก็ต้องขุดลงในดิน เพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เหมืองถึงเข้ามา มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่า ตกลงแร่ตะกั่วที่อยู่แถวเนี้ยที่แล้วเข้าไปในตัวคนเนี่ย มันมาจากธรรมชาติหรือมันมาจากเหมือง มันก็จะมีคำถามกินใจอยู่สองเรื่อง อ่า แล้วมันก็จะมีความเข้มข้นอย่างเงี้ยนะครับ ที่ต่างกัน ตรงนี้ไม่มีเหมืองแต่ก็เข้มข้นด้วย เพราะส่วนหนึ่งอาจจะมาจากธรรมชาติ หรือมีการทำเหมืองในอดีตนะครับ นี่ก็เป็น แล้วก็ที่มีปัญหาคือตรงเนี้ยห้วยคิตตี้ล่างเนี่ย ทีนี้คำถามคือนะครับ ก็ฝากถามผู้พิพากษาด้วย ถ้าเกิดบอกพวกนี้ร้อยคนให้ สามสิบห้า ล้าน แล้วแถวนี้จะให้เขาสัก สิบยี่สิบ ล้าน <laughs> แต่เขาอาจจะไม่ได้ฟ้องนะครับ แล้วแถวนี้จะให้เขาสักกี่ล้าน คือมันจะกลายเป็นว่าใครฟ้องก็ได้ คนไม่ฟ้องแต่มีตะกั่วในเลือด แต่ไม่ได้ฟ้องก็ซวยไป ชาติกับที่แล้วทำบุญมาน้อยนะครับ โอเค อ่า นี่ก็คือ อ่า ชื่อหมู่บ้าน เราจะเห็นว่ารอบๆเหมืองพวกเนี้ย ก็ชื่อเป็นชื่อกะเหรี่ยงนะ ท่าดินแดง ที่ปุเย อะไรนะ เริงกะเวีย พวกนี้นะครับ ก็จะอยู่กระจัดกระจายไป อันนี้ก็เป็นความอนุเคราะห์ของกระทรวงสาธารณสุข ให้ตัวอย่างเลือด เอ่อ ให้ผลการตรวจเลือดเรามาดูนะครับ ในช่วงก่อนหน้ามีเหมืองเนี่ย อ่า ระดับเลือดเขาจะวัดเด็กและผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มาตรฐานก็สูงหน่อยเด็กก็ต่ำหน่อยนะครับถ้าเอามาตรฐานเด็กวัดเนี่ย ไม่ผ่านเกณฑ์เลยแต่ถ้ามาตรฐานผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะพอได้บางช่วง ช่วงที่มีปัญหาก็เกินแต่พอหลังหลังปิดเหมืองเนี่ย ตะกั่วก็ลดลงมาแต่ลดลงมายังไงมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงเทียบกับคนธรรมดานะเพราะว่าอะไร ก็ทั้งหมู่อำเภอมันเป็นอำเภอตะกั่วพูดง่ายๆแล้วก็คนก็เข้าไปอยู่กินก็ ป้องกันก็ลำบากอย่าง สำหรับกลุ่มด้านสาธารณสุขเนี่ยเวลาไปคุยกับทาง ทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะพูดเหมือนกันว่า ชาวบ้านคนไหนที่มีตะกั่วเยอะแล้วก็ถึงกับอาเจียนเนี่ยเขาก็จะต้องเอาตัวออกมาจากหมู่บ้านแล้วก็ไปรักษาตัวที่ที่จังหวัดที่โรงพยาบาลก็จะให้อยู่ที่โรงพยาบาลสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะให้ยาขับตะกั่วออกนะครับ อ พอพออาการดีขึ้นผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาชาวบ้านอาจจะทีละสองสามคนเนี่ยเอากลับมาอยู่บ้านเดิมแต่พอมาอยู่ที่เดิมเวลาผ่านไปหกเดือนปีหนึ่งเดี๋ยวตะกั่วก็จะสูงขึ้นมาอีกแล้วเพราะนั้นการที่เขากลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆแล้วเขาชาวบ้านบางทีก็ถอดรองเท้าเดินนะครับแล้วก็ทานข้าวก็ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ล้างมือไอ้ตะกั่วก็จะเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายเพราะนั้นวิธีจะ แก้ปัญหาอย่างถาวรเนี่ย พื้นที่แถวนั้นไม่ควรให้คนเข้าไปอยู่เพราะว่ามันเป็นอะไรแหล่งที่มัน <laughs> คอนทามิเนตไปด้วยตะกั่วทั้งนั้นแต่เมืองไทยเนี่ยมันจะห้ามไม่ได้เพราะว่ามีที่ว่างที่ไหนชาวบ้านก็อยากมีที่ทำกินเขาก็จะเข้าไปเปิดพื้นที่ในนั้นเพราะนั้นก็จะเป็น ปัญหาที่อะไรอะหนีเสือปะจระเข้ว่าจะเอายังไงถ้าจะเอาชาวบ้านออก เอ็น จี โอ ก็ไม่ยอมเพราะ เอ็น จี โอ บอกว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงต้องอยู่ตรงนั้นถ้ากะเหรี่ยงไม่อยู่ที่นั่น มันก็ไม่ใช่กะเหรี่ยง <laughs> ในขณะที่เชิงสุขภาพเราก็อยากที่จะเอาเขาออกแต่เอาเขาออกแล้วจะเอาเขาไปอยู่ไหนเออมันก็จะมีปัญหาอีกแล้วเอาเขาออกแล้วจะแน่ใจได้มายังไงว่าคนใหม่จะไม่เข้ามาเพราะไอ้การแย่งชิงพื้นที่มันเกิดขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับโอเค อันนี้ก็คืออ่านี่ก็ระดับเลือดเหมือนกันเวลาเราศึกษาเรื่องพวกนี้ถึงแม้เราจะทำเศรษฐศาสตร์ก็ตามแต่วันหนึ่งเราก็ต้องไป ทำงานร่วมกับทางสายแพทย์เพื่อขอข้อมูลเข้ามาพลอตเนี่ยนะครับเพราะนั้นอาจารย์ก็ต้อง เตรียมใจที่จะต้องอะไรอะเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอื่นด้วยนะครับเช่นสุขภาพบ้างวิศวกรรมบ้างอะไรบ้าง ระดับเลือดของ เห็นไหม คิตตี้ล่างอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่คือที่ฟ้องกันคิตตี้ล่างนะครับได้ไปสามสิบห้าล้าน ไอ้คิตตี้บนเนี่ยอยู่เหนือน้ำนะ กลับมีตะกั่วมากกว่าคิตตี้ล่างอีกและที่สำคัญคือไม่ได้สามสิบห้าล้าน <laughs> แล้วไอ้ห้วยเสือเนี่ยจะให้เขาสักกี่ล้านตอนนี้ไม่ได้สักล้านหนึ่งเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าพวกเนี้ยฟ้องแล้วชนะก็ได้ตังค์และไอ้ที่อื่นล่ะจะจะดูแลกันยังไงเพราะว่าปัญหามันเกิดทั้งอำเภอทองผาภูมิ ไม่ใช่ห้วยคิตตี้ที่เดียวแต่ที่ที่คนกรุงเทพรู้จักห้วยคิตตี้เพราะว่ามันอยู่หน้าหนังสือพิมพ์เอ่อคำนี้มันติดปากแล้วมันมันขายได้นะครับแต่สมมติผมบอกชาวบ้านเกลือกระเวียฟ้องศาลเนี่ย มันไม่กินใจมันก็เลย ซวยไป
คะคิตตี้บนที่มันสูงขนาดนั้นเนี่ยมันได้รับผลกระทบจากไอ้บ่อน้ำระเบิดอะไรหรือเปล่า ทำไมมันสูง
ถ้าถ้าเชิงลำห้วยเนี่ยไม่น่าจะ เพราะว่ามันอยู่เหนือน้ำ
เรือน้ำ
แต่ว่ามันคงได้อิทธิพลจาก contamination รอบๆเหมือง
แต่หมายความเหมืองก็อยู่เหนือหมู่บ้านไปอีกหรือเปล่า
ผมว่ามันอย่างนี้นะ
คือคือการที่
อย่างนี้ เหมืองอยู่ตรงนี้อาจารย์
ค่ะ
คิตตี้บนมันก็จะอยู่ละแวกประมาณอย่างเงี้ยเออมันจะใกล้ๆกันทีนี้อันไหนเหนืออันไหนต่ำผมไม่แน่ใจ เอ๋พอรู้ไหมคิตตี้บนนี่อยู่เหนือกว่า
เออ คือเหมืองแล้วก็คริตตี้บน
อ๋อลงมานิดนึง
แล้วก็แล้วก็อ่าคือคริตตี้บนน่าจะอยู่ใกล้ค่อนข้างจะใกล้เมือง
แล้วรับน้ำจากคิตตี้ป่ะ
ไม่ไม่ค่ะคือเขาก็เป็นลำลำห้วยมาที่คือมันก็มาจากจากที่ที่
คนละ คนละ watershed กันใช่ไหม แต่คิตตี้บนเนี่ยกลับกลายเป็นไม่เป็นข่าวอาจารย์ ที่ฟ้องกันทุกวันเนี่ยที่คุณสุรพลฟ้องเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนหมู่บ้านคิตตี้ล่าง
แต่มันมันจะฟ้องได้ต่อเมื่อเราคิดว่าเราได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองถูกไหมถ้ามันเป็นโดยธรรมชาติแล้วจะไปเอาเงินจากเขาเนี่ย
เหมืองนั้นมันปิดแล้ว เหมืองนั้นมันปิดที่ที่บนเหมืองปิดแล้วไม่ใช่เหรอคะมันไม่มีเจ้าไม่มีไม่มี
ปิดปิดแล้วค่ะปิด
แล้วสามสิบห้าล้านนี่ไปฟ้องจากใคร
ให้ถูกฟ้องอ่ะ
ก็ฟ้องไอ้ไอ้ที่ปิดแล้วเนี่ยแหละ มันจะไปฟ้องใครล่ะ
ไม่แต่ไอ้นั่นมันกำลังทำเดินตอนก่อนก่อนหน้านั้นไอ้คิตตี้ล่างอะ
no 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 คิตตี้ล่างไม่มีเหมืองนะ เหมืองยังมีอันเดียวคือตรงบ่องามเนี่ยเจ้าของเดียวเป็นเจ้าของคนไทย
คริตตี้
แล้วเหมืองเนี่ยบ่อน้ำเขาแตก น้ำก็ไหลลงลำห้วย แล้วก็มาทำให้คิตตี้ล่างเดือดร้อนนะครับ
ใช่แต่ว่าคิตตี้บนเนี่ยได้เดือดร้อนหรือเปล่ามันต้องถ้าไปฟ้องศาลมันต้องพิสูจไง
ก็นี่ไง ทีนี้ประเด็นคือว่าเวลาคิตตี้ล่างไปพรูฟว่ามีตะกั่วเนี่ย เรารู้ว่ามีตะกั่วจริง แต่ส่วนไหนของตะกั่วที่มาจากเหมือง ส่วนไหนที่มาจากดินเนี่ย
บอกไม่ได้
ผมก็อยากจะถามผู้พิพากษาว่าดูยังไง เพราะเรายังดูไม่ออก
เราก็ต้องไปหา control site
ก็นี่ไงแล้วแล้วในกระบวนการฟ้องเนี่ยศาลดูหรือเปล่า
ว่า
ผมว่าเขาก็ไม่ได้ดู เพราะว่าใครเราจะมาศึกษา อย่างไอ้ control site ที่อาจารย์พูดนะ พวกเราเข้าใจใช่ไหมครับ control site คือ ถ้าเราอยากรู้ว่าคิตตี้ล่างเนี่ยมีตะกั่วมากกว่าปกติไหม ก็คือมีมีผลของบ่องามเนี่ยทำให้ตะกั่วตรงเนี้ยในตัวคนนะสูงกว่าปกติไหม เราต้องเก็บตัวอย่างที่คิตตี้บนที่สองท่อที่ไหนที่ไหนมาเป็นเป็นตัวตัว control อ่าตัวคุม ผมไปคุยขออนุญาต citation นะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขท่านหนึ่งบอกว่า อยากจะศึกษาปัญหาตะกั่วในตัวคนว่าเกิดจากอะไร แล้วเขาจะโฟกัสเฉพาะคิตตี้ล่างอย่างเดียว เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าคิตตี้ล่างเนี่ยมีตะกั่วมาจากโรงงานหรือเปล่า ผมก็ถามว่าเฮ้ยถ้าคุณทำคิตตี้ล่างอย่างเดียวแล้วคุณจะไปบอกได้ไงว่ามันมาจากโรงงานหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่าคิตตี้ล่างมีผลจากโรงงานไหมคุณต้องทำหมู่บ้านอื่นด้วย เพื่อที่จะมี control group เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจ